โอเค ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสำหรับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเฉลยโจทย์ PAT 1ปีล่าสุดเหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้เป็นแนวที่ต้องบอกว่าสมัยก่อนแนวนี้บางทีก็ยากบางทีก็ง่าย แต่สำหรับยุคนี้แล้วก็ยุคถัดๆไปพี่เห็นแนวโน้มค่อนข้างชัดเจนมากเลยว่า ให้น้องเขียนว่าแนวนี้ต้องบอกว่าแนวนี้ง่ายมาก ไม่ใช่ง่ายธรรมดาง่ายมากด้วยนะโอเคป่ะคือมันดูน่ากลัวมากโหอะไร F M N ไม่รู้เรื่องแต่ว่าถ้าน้องลองอ่านโจทย์ตั้งสติไม่มีอะไรเลย ขอย้ำว่าไม่มีอะไรเลยนะครับนะเดี๋ยวมาเริ่มอ่านโจทย์กันครับบอกว่าให้ n เป็นเซตของนี้1 2 3 4 5 ก็คือเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะไปเรื่อยๆ แล้วก็บอกว่า f 1 m เท่ากับ1โดยที่ m อยู่ในเซตของ n นั่นแปลว่าพูดง่ายๆว่าถ้าข้างหน้าเป็นเลข1เนี่ยนะข้างหลังเป็นอะไรก็ตาม ผลออกมาเป็น 1 เสมอนะครับและเช่นอันนี้เห็นว่าตัวอย่างเช่นนะตัวอย่างเช่นคือ สมมุติว่า f ของ 1 1 อย่างเงี้ยถือว่าได้ 1 f 1 2 ก็ได้ 1 ถูกป่ะคือขอแค่ข้างหน้าเป็นเลข1แล้วข้างหลังเป็นจำนวนเต็มบวกได้ 1 ตลอดนะครับ f 1 3 ก็ได้ 1โอเคป่ะ f 1 3 ก็ได้ 1 f 1 แล้วก็ 5 ล้านก็ได้ 1 เหมือนกันถูกป่ะข้างหน้าเป็นเลข1จะได้ 1อ่ะ อันที่ 2 ครับสมมติที่ 2 f n m ได้ 0 เมื่อ n มากกว่า m แปลว่าอะไรตัวอย่างเช่น สมมุติว่า f 3 2เงี้ยอย่างเงี้ยได้ 0 เลยเพราะอะไรเพราะว่า 3 มากกว่า 2 พูดง่ายๆว่าถ้าตัวหน้ามากกว่าตัวหลังเมื่อไหร่ได้ 0 ทันที ถามว่าเพราะอะไรก็คือไม่เพราะอะไรเพราะโจทย์เขาให้มาเฉยไม่มีอะไรโอเคไหมเพราะ m เมื่อ n มากกว่า m นะครับอ่ะ ทีนี้อันที่3วุ่นวายแล้วอันที่ 3 คือเขาบอกตามสมการนี้เลยนะครับ n มากกว่าเท่ากับ2เราว่าไปนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเขาบอกว่าก็จะกลายเป็นจาก n เนี่ยนะก็เป็น n แล้วก็ถอยหลังไป 1 ตัวเพิ่มขึ้น 1 ตัวนะครับ ส่วน m m บวก1เนี่ยจะเป็น m แล้วก็ m แล้วก็ m นะก็เป็นโจทย์กำหนดเฉยๆเราไม่ต้องเข้าใจว่าทำไมเป็นแบบนี้นะก็คือทำตามที่โจทย์สั่งก็พอ ตัวอย่างเช่น ไม่ต้องตัวอย่างข้อนี้เลยโจทย์ถาม f ตัวนี้ใช่ไหมง่ายมากน้อง f ตัวเนี้ยน้องดูว่ามันอยู่เงื่อนไข1 2 หรือ3มาตอบพี่ก่อน1 2 หรือ 3 ขั้นแรกเงื่อนไขที่ 1 ไม่ใช่อยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้มันเริ่มต้นที่ 2 ใช่ปะมันไม่ใช่เลข 1 หรือว่าข้างหน้า แสดงว่า อันที่ 1 ตัดทิ้งไม่ใช่อยู่แล้ว f 2 4 น้องว่าคู่อันดับตัวหน้ามากกว่าตัวหลังหรือเปล่า ก็ไม่หรือว่า 2 ไม่ได้มากกว่า 4 ก็ไม่ใช่อันที่ 2 ชัดเจนมากน้องต้องเริ่มที่3ป่ะแค่นี้อันนี้แค่น้องมองอันนี้ออกก็จะจบแล้วนะน้องรู้ป่ะอันนี้ใกล้จบแล้วนะ <laughs> ถึงบอกไม่ยากน้องคืออย่าเพิ่งตื่นตระหนกจนเกินไปเพราะอันเนี้ยใช้อันที่ 3 ก่อนเพราะอันที่ใช้อันที่ 3 ก่อนเลย อันที่ 3 คือเราต้องมองว่า4เนี่ยมันคือ m บวก1ถูกป่ะ เพราะงั้นพี่ขอจัดการก่อนครับ f 2 4นะครับมันคือ f ของ เรียกว่า 2 แหละเหมือนเดิม แต่ว่านี้เป็น3บวก1ทีเนี้ยน้องตอบพี่หนึ่งว่า อันเนี้ยคือ n เป็น 2 ถูกไหม ไอตัวหน้าคือ n ถูกป่ะ แต่ตัวเนี้ย m เป็นเท่าไหร่ m ไม่ใช่4 m ต้องเป็น 3 ถูกป่ะ เพราะมันเป็น m บวก1ถูกไหม m บวก1ได้ 4 m ต้องเป็น 3 แสดงว่าอะไร แสดงว่าถ้าน้องลอกเลียนตามแบบอันเนี้ยนะครับ พูดง่ายๆว่า มันจะกลายเป็นตัวแรกจะเป็น n ลบ1 n แล้วก็ n บวก1ใช่ไหมก็จัดไปเนาะ n เป็น2ใช่ไหม n ลบ1ก็เป็น1เนาะ f 1ก่อนแล้วเดี๋ยวข้างหลังก็ว่าไป f 1แล้วก็ f 2แล้วก็ f 3แล้ว f 3อย่างเงี้ย เห็นปะ คือ ส่วนข้างหลังเป็น m เฉยๆใช่ไหม m หมดเลยนะก็จะได้ว่าอะไร จะได้ว่านะครับ m เป็น3ก็3หมดเลย อันนี้ไม่งงนะคือเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ เหมือนเราแทนไปในอันที่3เฉยๆนะครับ อ่ะน้องตอบพี่นิดนึงก่อนเฮ้ยเรารู้แล้วว่าเฮ้ยทีเนี้ยอันเนี้ยลืมยังอันนี้ได้เท่าไหร่ f 1 3ได้เท่าไหร่ได้1เสมอเพราะอะไรเพราะจากอันที่1ที่พี่บอกไงถูกปะ ถ้าตัวแรกเป็น1ตัวหลังเป็นจำนวนเต็มตอบ1เสมอโจทย์เขาให้มาใช่ไหม f 2 3สมมติว่ายังไม่รู้นะครับก็ยังไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับ f 3 3รู้หรือยัง ก็ยังไม่รู้ถูกปะยังไม่รู้เหมือนกันหมดเลยไม่เป็นไรนะครับก็ค้างไว้ก่อน เพราะนี่คือ f 2 4เราจะรู้แล้วอ๋ออย่างน้อย f 2 4เนี่ยนะเป็นแบบนี้นะครับก็เรียกสมการที่1ไปก่อนแล้วกัน เพราะหน้าที่เราข้อนี้ น้องค่อยๆมาเหมือนเล่นเกมสืบสวนน้องไปหาสีเหลืองแล้วก็มาหาสีเขียว ได้เท่าไหร่ก็คือช่อนี้จบเรียบร้อยอ่ะมาดูกันตัวอย่างเช่น สมมุติว่า ถัดมานะอันนี้ต้องเรียกว่าถัดมาพี่จะไปเป็น step ในการหา f 2 3ก่อนนะครับ f 2 3เนี่ยเหมือนเดิมคือฟอร์มที่1ก็ไม่เข้าฟอร์มอันที่2ก็ไม่เข้าฟอร์มเพราะตัวหน้าไม่ได้มากกว่าตัวหลังถูกปะ ก็ต้องเอาแต่อันที่3เท่านั้นแหละอ่ะเหมือนเดิมอันที่3คือยังไงนะครับมาลุยกันต่อเหมือนเดิมนะ อันที่3เนี่ยก็ต้องมองเป็นตัวหลังต้องเป็น n บวก m บวก1ใช่ไหมก็เป็น2แล้วก็2บวก1น้องตอบพี่อันนี้คือ n เป็น2ใช่ไหมแล้วก็ m ก็เป็น2ถูกปะ n นี่คือ m ถูกไหมอันนี้คือ n นะ และโจทย์บอกอะไรโจทย์บอกใช้สมบัตินี้มันจะมี3ตัวใช่ไหมก็คือเป็น n ตัวกลางคืออย่างนี้2คือ2อยู่ตรงกลางใช่ไหมโอเค2ตรงกลางนะครับแล้วก็ถอยหลังไป1เพิ่มขึ้นไป1ก็เป็นf 1แล้วก็ คอมมาแล้วก็ f 2แล้วก็คอมมาแล้วก็ เดี๋ยวนะ f 2แล้วคอมมาแล้วก็บวก f 3แล้วก็คอมมาอย่างนี้นะโดยที่ คอมมาตัวหลังเนี่ยเป็น m เสมอ m เป็น2ใช่ไหมก็เป็น2หมดเลย2 2 2เนี่ย น้องบอกเฮ้ยอย่างนี้มันจะทำไปเรื่อยไม่วันจบหรือเปล่าพี่คำตอบคือน้องใจเย็นเพราะอะไรเพราะอันเนี้ยอย่างแรกตัวแรกได้อะไรน้อง f 1 2ถ้าข้างหน้าเป็นเลข1ได้อะไรเสมอเลย ได้1เสมอใช่ป่ะเพราะโจทย์ให้มาแล้วมันจะเหมือนเล่นเกมอะน้องนะครับและ f 2 2เนี่ยเป็นยังไงใช่ไหม f 2 2ก็ติดไว้ก่อนเราจะหาต่อใช่ป่ะ ถัดมาครับ f 3 2นะ f 3 2ก็ นี่อันนี้น้องได้เท่าไหร่ f 3 2ได้0เพราะใช้นี้ได้น้องคือถ้าตัวหน้ามากกว่าตัวหลังได้0เลยนะครับ เพราะอะไรเพราะ3มากกว่า2ได้0เลยนะครับ เนาะพูดง่ายๆว่า f 2 3เท่า f 2 2นั่นเองนะครับเท่า1บวกเท่ากับ1บวก f 2 2โอเคป่ะ และยังไม่จบนะยังไม่จบ f 2 2เนี่ยเป็นไง f 2 2น้องก็ใช้ได้ว่าแตกสูตรเหมือนเดิมก็เป็น2แล้วก็1บวก1ถูกป่ะอย่างนี้เนาะ ใช้ที่3เหมือนเดิมครับน้องน้องจะเริ่มเก็ตแล้วว่าจะเป็น f 1 1นะครับแล้วก็บวกกับ f 1ไอ้โทษ2 1แล้วบวก f 3 1เนี่ยเห็นป่ะเริ่มมาแล้วถูกป่ะ อันนี้เผื่อใครที่งงนะให้น้องเขียนว่าเนี้ยนี่คือ n เป็น2นะครับ n เป็น2 n เป็น2อยู่นะแล้วนี่เป็น m เป็น1เห็นป่ะ ก็เรียนแบบนี้ละนะครับ ก็เห็นว่าตัวนี้ได้อะไร0ละนี่ได้0ละเพราะอะไรเพราะตัวหน้า มากกว่าตัวหลังถูกป่ะ มากกว่าตัวหลังจะได้0เลยถูกไหม และ f 1 1ได้1เฮ้ยน้องจะได้แล้วอ๋อ f 2 3เนี่ยสุดท้ายมันได้2นั่นเองคิดมาแทบตายใช่ป่ะ f 2 3เนี่ยได้2ถูกป่ะ นะครับได้2นะแล้วก็ เพราะงั้นน้องจะรู้แล้ว f 2 3ได้2ตรงเนี้ยน้องเขียนไปก่อนเลย ได้2เพราะงั้นหน้าที่เรามาหา f 3 3ได้ทุกอย่างจบแล้วนะครับ end game เลยข้อนี้นะครับเดี๋ยวที่พอหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขอลองเขียนตรงนี้แล้วกัน f 3 3นะขั้นต่อไปนะ พี่กันนิดนึง f 3 3เนี่ยก็ต้องมองเป็นใครดี มองเป็น f ของ3แล้วก็2บวก1ใช่ไหม อย่างนี้น้องก็ทำเหมือนเดิมคือ n เป็น3ครับตัวแรกคือ n ตัวนี้ตัวหลังคือ m เป็น2นะครับ n เท่ากับ3ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับคือ f 2 f 2 2บวกกับ f 2เอ้ยไม่ใช่2นี่ f 3 2นี่ใช่ไหม f 3 2นะครับคือเรียงก่อน2 3 4ก่อนเรียงก่อนแล้วค่อยเป็นตัวหลังก็เป็น2เหมือนกัน ตัวหลังนี่คือมาจากอันนี้นะครับตัวหลังคือตัวหลังนี้มาเลยนะโอเคไหม ชัดเจนมากว่าอะไรได้0ครับได้0ครับเพราะตัวหน้ามากกว่าตัวหลังใช่ไหม พิกัดหน้ามากกว่าหลัง ได้0ทันทีและโชคดีเอ้ยโชคดีป่ะ f 2 2 f 2 2เนี่ย เราทำมาแล้วว่าสุดท้าย f 2 2เนี่ย ก็คือทำแบบนี้ถูกป่ะถ้าน้องลองดูดีนะ f 2 2เนี่ยมันแตกสูตรแบบนี้ได้ใช่ไหมและเนี้ยจะแตกสูตรต่อไปอย่างนี้ได้อีก แสดงว่าอะไร แสดงว่าสุดท้ายแล้ว f 2 2ได้1นั่นเองถูกป่ะ เพราะงั้นถ้าพี่รัดขั้นตอนพี่ไม่เขียนนะถือว่า เราทำมาแล้ว f 2 2เนี่ยจะได้1เพราะงั้นพี่ขอรัดเลย ได้เป็น1นี้เลยเห็นป่ะนะเพราะงั้นเนี่ยก็เลยตอบเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวนะ f 3 3อ่ะก็เลยได้1นะครับ ถ้าถามมาอันนี้คือทำแล้วทำมาแล้วแล้วกันทำมาแล้ว ตอนหา f 2 3โอเคไหมเผื่อใครงงลองจดก่อนเพราะเราถ้าถามว่าทำยังไงแล้วถ้าเกิดอยากทำยังไงก็อันนี้ที่เราทำไปแล้วไงถูกไหมคือ f 2 2มองเป็นอันนี้แล้วมองเป็นแตกสูตรนี้แล้วเดี๋ยวมันจะตัดกันหมดเลยเหลือ1นะ ไอ้2ตัวหลังเป็น0นะครับเพราะงั้นได้1ก็แปลว่าตัวเนี้ย ก็ได้1ถูกป่ะสรุปคำตอบตอบเท่าไหร่นะครับสรุปเดี๋ยวพี่ขอสรุปนี้สรุปนะครับ สรุปตอบเท่าไหร่ ตอบนะ f 2 4เท่ากับ1บวก2บวก1ก็ตอบ 4 นั่นเองเห็นปะคือมันอาจจะดูเยอะนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้ใช้สมองแบบต้องตีโกนจัดรูปอลังการงานสร้างอะไรเลย ก็ทำไปตามโจทย์ให้อะไรมันก็ทำตามโจทย์สั่งอย่าเพิ่งไปตกใจเกินกว่าเหตุก็ทำได้แน่นอนโอเคไหมเพราะแนวเนี้ยถึงบอกว่ายุคหลังๆเนี่ยง่ายแล้วนะครับก็ไม่ยากลองฝึกเยอะๆช่วยได้เยอะมากเดี๋ยวเราเจอกันต่อในคลิปถัดไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน